ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายอีกแต้มนึงครับเสียงเล็กครับสงสัยหลิ่วครับ สงสัยหลิ่วตันครับตัวนี้ครับเจ้าดอยครับเจ้าดอย แต้มนี้เป็นแต้มที่3ของวันนี้นะครับ ต่อป่านะครับเจ้าดอยเก็บได้แล้วครับ น่าจะเป็นหลิ่วตันนะครับเมื่อกี้มันขันอยู่ข้างนี้นะครับ นกตัวเป้าหมายนะครับ เจ้าดอยเก็บได้แล้วครับหลิ่วตันนะครับ เดี๋ยวเอาไปฟังอีกทีหนึ่งครับใช่ หลิ่วตันหรือเปล่าครับ มาดูนะครับ หลิ่วตันหรือเปล่าลองฟังดูครับเสียงเล็กนะครับถ้าเป็นหลิ่วตันที่เสียงเล็กครับ ฟังก่อนตามมาครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เอาถึงถิ่นเลยครับ ขันอยู่ฝั่งนี้นะครับ บนครับ ดู เอาไปฟังดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวเป้าหมายก็คือหลิ่วตันครับเสียงเล็กครับ เก็บไปฟังดูก่อนเจ้าดอยเก็บได้แล้วครับ บนนะครับ ลิ้นฟ้าครับ ลิ้นไม้ครับ เอาลงมาก่อนนะครับข้างบนนะครับ นกตัวเป้าหมายหรือเปล่าลองฟังดูครับนี่หางขาวๆนี่มีหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงเล็กนะครับ หางขาวๆนี่ครับหนึ่งเส้นนะครับนกมงคลนะครับ มาดูๆจริงๆครับ เจ้าดอยครับเจ้าดอยเก็บได้ วันนี้เป็นแต้มที่3ครับของวันนี้ในทีมงานนะครับ นี่ครับดูลายสนามปีกครับสวยนะครับ ลายสนามปีกสวยนะครับ ไปฟังดูก่อนนะครับ ถ้าตัวเป้าหมายก็คือเสียงเล็กครับ นี่เป็นนกมงคลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวออกก่อนนะครับ